สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ march tv ของเรามาพาคุณผู้ชมมาดูการเลี้ยงเป็ดนะครับซึ่งเป็นอาชีพเกษตรอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะวันนี้มาที่บ้านเขาชันนะครับอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงมาดูฟาร์มพี่เอกนะเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับในขณะนี้เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนฟาร์มนี่เป็นเป็นอะไรพี่
อ่าเป็นกองงูครับ
เป็นคอกหมูอ่าก่อนที่จะเลี้ยงเป็ดนี่เป็นคอกหมูทีนี้พอบังเอิญหมูเป็นโรคเขาให้กำจัดหมูไป
ครับครับ
อ่าก็เลยมาเลี้ยงเป็ด เป็ดที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นเป็นเป็ดไข่ เราเลี้ยงตั้งแต่มันอายุเท่าไหร่
สามเดือนครับ
สามเดือน
คือคือคือเราสั่งก็มาจากไอ้นู่นจากปากีสถานมาจากนู่นครับ
อืมจากเอ่อ
ครับ
คือสั่งมาจากทางภาคกลางนะนะสุพรรณบุรีนะครับ
ครับครับ ตัวลอยที่บ้าบ้าน
อ๋อมาร้อยสี่ห้าของพี่เอกเนี่ยเลี้ยงกี่ตัว
ลอยห้าสิบตัวครับ
ร้อยห้าสิบตัว
ครับ
ร้อยห้าสิบตัวเรามาเลี้ยงกี่วันมันถึงไข่ได้
อ่าประมาณเล่ายี่สิบวันมันก็ลืมใกล้เลยครับ
อ๋อยี่สิบวันเริ่มไข่
ครับ
อ๋อตอนนั้นลงลงทุนเริ่มแรกกี่บาท
ก็ตัวหนึ่งลอยที่ที่มาหาเนี่ยครับมาจะเรียเลย
อ๋อร้อยสี่สิบห้าบาทร้อยห้าสิบตัว
ครับ ลอยห้าสิบตัวครับ
ปลาเข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่ <laughs> ลืม
อ่าลอยตัว หมื่นหมื่นสี่ห้า
อ่า อ่าใช่ร้อยตัวหมื่นสี่ห้าอีก
ยังห้าสิบตัว
อีกห้าสิบตัว
ครับ
อีกห้าสิบตัวก็ ประมาณเจ็ดพันนะ
ครับครับ
อ่าก็ก็ประมาณ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นอ่าสองหมื่นกว่าบาทอ่าเดี๋ยว
ครับ
ทีนี้ร้อยห้าสิบตัวเนี่ย มันเราใช้อาหาร อาหารต่อวันเนี่ยเราเราใช้อาหารเท่าไหร่
ประมาณเหล้าจะกินเป็น เป็นเบี้ยครับประมาณเหล้าตัวบาทอาทิตย์ครับกินต่อวันหนึ่ง
อ๋อ คือเฉลี่ยต่อวันเฉลี่ยต่อวันต้นทุนอาหารก็คือบาทห้าสิบ
ครับ เอ่อต่อต่อแต่ละตัว
อ่าต่อตัวนะฮะ
ครับ
มันเป็นถ้าคิดเป็นสอบนะฮะเป็นกระสอบ
เอ่อถ้ากินเป็นชอบอ่าชอบมันง่ายเลย
อ๋อสอบหนึ่งห้าร้อย
ครับ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบตัวนี่มันไข่มันไข่ได้กี่ฟอง
ครับประมาณร้อยยี่สิบครับมันมันก็ยังไม่เต็มทุกตัวดีเลย
อ๋อก็คือบางบางตัวก็ไม่ไข่บางตัวก็ก็เว้นไปอ่า
ก็ยังไม่เต็มทุกตัว ครับ มาคือมันยังใกล้ไม่ครบที่แต่รักมันยังใกล้ครบที่มันว่า
อ๋อไข่ อืมอันนี้เราเลี้ยงมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมเลี้ยงมาประมาณเล่า เล่าร่องเดือนบอกว่างมูเซ็ตกับเมียผมดังแต่เมียมาเลี้ยงเลย
อืม อ๋อพอฝังหมูเสร็จก็มาเลี้ยงเป็ดได้สองเดือน
ครับ ครับ
สองเดือนเลี้ยงมายี่สิบวันสามารถที่จะเก็บเริ่มเก็บไข่ขายได้
ครับครับ ครับ
ไข่ขายแรกๆนี่ได้กี่กี่ฟอง
มันเริ่มใกล้ช่วงแรกเลยนะครับ
ครับเริ่มเริ่มแรก
ก็มันมันก็ค่อยเพิ่มขึ้นวันที่หน่วยอาหน่วยเลยมานั่นเลย
อืมอืมอืมครับผม
ครับ ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่ม
จนล่าสุดตอนนี้ผ่านไปสองเดือนนี้ได้ร้อยยี่สิบฟอง
ครับ ครับ
ก็ประมาณสี่แผง
ครับ
สี่แผงขายแผงเท่าไหร่ตอนนี้
อ่าร้อยยี่สิบห้าบาทครับไปจงครับ
ร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าตอนนี้ไข่ไก่ขึ้นราคาไข่เป็ดขึ้นเลย
ครับครับ
ขึ้นด้วย
<laughs> มันขึ้นขึ้น
ก็ก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับสามสิบฟองเนี่ยขาย
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งมีรายได้จาก การขายไข่เป็ดเท่าไหร่
ถ้า เล่นกำไรมันนะ
ครับ
กำไรมันก็เล่าช่วงร้อยช่วงร้อยอาทิตย์มันมันได้ทุกวันเดี๋ยวเราจะมาเดินได้
สองร้อยสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งวัน
ครับครับ ครับ
อันนี้คือกำไรแต่ถ้ารวมทั้งทุนเลยนี่ก็คือประมาณห้าร้อยบาท
ครับ ห้าร้อยครับ
วันหนึ่งห้าร้อยบาท สามารถที่จะเราเลี้ยงเสร็จให้อาหารเสร็จเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ออกทะเลออกอะไรได้เลย
ครับครับ ครับ ซึ่งที่มันไอ้มูลมันที่มันนี่เราก็ใกล้ได้รอบห้าสิบบาทขึ้นกวาดใกล้ไปเลย้
ทำ โอ
คือมันจะไม่ไปไหนเลยแต่ผมจะต้มเกล็ดหน่วย
กวาด อืม โอ้ผสมแกลบไว้
บางๆครับ
ขี้เป็ดก็ขายได้
อ่า
อ๋อวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีทั้งขายไข่เป็ดขายขี้เป็ด
ครับ ครับ
โอ้ได้ได้ได้รายได้ดี ปัญหาอุปสรรคของโรคของอะไรมีไหม
ตัวมันยังไม่เกิดที่เนี่ยครับ
อืม
ยังไม่มีที่ครับ
ยังไม่มี
ครับครับ
สองเดือนผ่านไปนี่ยังไม่มี
ยังไม่มี ครับครับ
ยังไม่มีโรคนะครับอ๋อ เลี้ยงมานี่ตั้งแต่เลี้ยงมา ตายไหมมีตาย
ได้ตัวครับ
อ๋อมีตายตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียวเลย
อ๋อแสดงว่าเป็ดแข็งแรงนะครับ
ครับ
ไข่ไข่ก็ฟองโต
ครับ
ฮะ คุณผู้ชมครับก็คือว่าที่บ้านพี่เอกเนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยนะเปิดเป็นร้านขายของชำเพราะฉะนั้น ก็มีทั้งขายเอาไปส่งที่ตลาดปากพยูนอ่า
ครับ แต่ก็ใกล้เองกัน
อ่าแล้วก็ขายเองขายเองฟองเท่าไหร่
ใกล้เองกับพวกห้าบ้าน
ฟองห้าบาทนะห้าบาทห้าสามสิบห้าก็ร้อยห้าสิบบาทอ่าได้ได้ร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งแผงแต่ถ้าว่า
ครับ ซึ่งกับผมไม่ออกเรียวก็ได้ลาเลยครับ
อืมใช่โอ้
บอกผมห้ากินละมุงเลยวางตังเลยผมได้ครับ
ราย รายได้รายได้เยอะนะรายได้แสดงว่ารายได้เยอะเลย นึกยังไงมาเลี้ยงเป็ดนะจากที่เนี่ย
กับเมื่อผมว่าดีว่าโกกมันว่างๆมันครับ
อ๋อคือคอกหมูว่างอยู่ก็เลยมาเลี้ยงเป็ดอ่า
ครับ
เอ่อปัญหาอีกอย่างอย่างอื่นมีอะไรไหมหรือว่าหนวกหูไม่รู้
ไม่มามูนะกูว่าเลย
อ๋อหมู
ครับไอ้นี่ไอ้นี่มันมันเบาตรงนี้เรามายืดเกตตรงนี้แหละมันนะแต่ว่าแม่นแม่น
อ๋อ คือถ้าปกติ
มันใจเยียบเลย
ปกติมันจะเงียบเลย
อ่า
อ่าครับผมครับเนี่ยก็คือของใครที่ต้องการนะครับต้องการ ลงทุนหาอาชีพช่วงนี้นะฮะหาอาชีพในช่วงโควิดเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะครับลองลงทุนอย่างพี่เอกเนี่ยลงทุนประมาณหมื่นห้านะหมื่นห้าครั้งแรกลงทุนหมื่นห้าต่อการเลี้ยงเป็ด ร้อยห้าสิบตัวนะครับถ้าลงทำโรงเรือนทำอะไรด้วยก็น่าจะเป็นประมาณสักสองหมื่น
ครับ
ก็สามารถที่จะมีรายได้ทุกวันนะฮะทุกวัน เขาการันตีไหมว่า เป็ดเนี่ยสามารถที่จะไข่ไปได้กี่ปี
มันมันว่าคือไม่ไม่จำแต่ปีนแหละที่ว่าไม่จำแต่ปีนแต่ว่ามันกับว่ามันกับว่าพอมันลืมไว้แล้วใช่ไหมมันเลิกไว้ไอ้นี่เราจะใกล้ตัวห้าสิบบาทไม่จำ
โอ้ ครับ ครับ อ๋อพอพอขายเนื้อไปก็ขายเป็นเป็ดเนื้อก็
ครับ
ขายไปได้อีกห้าสิบบาท อ๋อก็คือว่าระหว่างนี้สามารถที่จะเก็บขายไปได้เก็บไข่ขายไปอีกหนึ่งปี
อ่า ครับ
นะฮะ หลังจากที่เก็บขายไข่ขายไปหนึ่งปีแล้วพอเป็ดเลิกไข่แล้วอ่าคือมันอาจจะเปลี่ยนขนละผัดขนละสามารถที่จะเป็นขายเป็นเป็ดเนื้อไปได้อีกตัวละห้าสิบบาท
อ่า ครับ ห้าสิบ สิบบาทครับต่อวัน
คุณผู้ชมครับนี่คืออาหารอาหารสำเร็จรูปก็หรือว่าอาหารเม็ดนะฮะอาหารเม็ดนี่กระสอบหนึ่งกี่กิโลนะพี่
สามสามสิบโลครับ
สามสิบโลโลเอ่อกระสอบเท่าไหร่
อ่าห้าร้อยครับ
กระสอบห้าร้อยนะฮะ
ครับ
ร้อยห้าสิบตัวกระสอบห้าร้อยเราผสมอะไรอีกเป็นอาหารเสริมมัน
เนี่ยมันผสมกับเรื่องเนี่ย
อ๋อข้าวเปลือกข้าวเปลือกเราซื้อมากิโลเท่าไหร่
เนี่ย ไอ้นี่ชอบมันสามร้อย
อ๋อเอามาผสมข้าวเปลือก
ครับมันชอบสามสิบโลไอ้นี่มันโลหนึ่งสิบบาทอะแต่ดู
อืมครับผมแล้วก็มาผสมกัน
ครับ
อัตราส่วนผสมยังไงบ้าง
แต่ว่ามันข้าวเปลือกโลหนึ่งหวานกับโลประมาณ
อ๋อครึ่งครึ่งครึ่งอย่างละครึ่ง
ครับ ครับอย่างละครึ่ง
อ่า
แล้วก็เปลือกร่องโลกับหวานร่องโล
อืมกระสอบหนึ่งได้กี่วัน
จะพอไอ้นี่มันทำแต่ห้าวันเนี่ย
ห้าวันอ๋อห้าวันพอผสมเสร็จก็กระสอบหนึ่งห้าวัน
ครับ ครับ ครับทั้งอันนี้นี่ก็โทษ
นะฮะ อืมตกเฉลี่ยแล้วตัวละเท่าไหร่นะพี่เอกว่าเมื่อกี้
ก็ไม่เกินบาทอาทิตย์ผมตีตีไอ้มาไปแล้วนะกินตัวบาทอาทิตย์แต่ละวันหันมาแล้ว
บาทห้าสิบ เอ่อ อ๋อต้นทุน
เพราะมันจะไม่ถึงหรอก
อ๋อต้นทุนบาทห้าสิบนะฮะกระสอบละเท่าไหร่นะห้าร้อย
ที่ว่า ครับ ครับ
กระสอบละห้าร้อยบาทนะครับอันนั้นกระอ่าโลกระสอบละสามร้อย
อันนี้ สามร้อยครับโลงสิบบาท
อ่าครับ อืมครับ
ก็สามสิบโล
นะฮะโอเคนี่คือนี่ผสมก็ครึ่งครึ่งเราผสมกัน
ครับครับยังแต่ว่าอันก็คือเราผม
เออเราให้มันกิน วันละกี่ครั้ง
ไม่คือใช้ก็จะรอดเลยมันจะกินไม่มากครับเพราะมันจะยังจะรอด
อ๋อ อ๋อให้มันกินตลอดอ่า
ครับ
โอเคเอาเริ่มเริ่มร้องแล้วไป
อ่า
เริ่มร้องแล้วเริ่มร้องแล้ว เออครับบ้านพี่เอกเองก็ก็เป็นร้านขายของชำนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะขายไข่เนี่ยได้ทั้งขายส่งและขายปลีกนะฮะ ขายปลีกฟองละห้าบาทแผงหนึ่งก็ได้ร้อยห้าสิบบาท ถ้าขายส่งก็ร้อยยี่สิบห้าบาทใช่ไหมพี่เอก
ครับ
เออขายส่งร้อยยี่สิบห้าบาท อ่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจที่จะ ทำอาชีพเลี้ยงเป็ดซื้อเป็ดมาเลี้ยงนะฮะเป็ดโตแล้วเป็ด กี่เดือนนะ ที่
ประมาณเราห้าเดือนได้นะแบบนี้
อ่าเขาเขาเลี้ยงมาห้าเดือนแล้วนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ถึงเราสามสามเดือนสามเดือนเรื่อยๆถึงมาอยู่ที่เราเราประมาณเราสองเดือน
อ๋อ
ประมาณยี่สิบวันน้องมาอยู่ถึงไก
อ๋อ
อัน
อ๋อยี่สิบวันไข่ก็คือสามเดือนเขาเลี้ยงมาสามเดือนแล้ว
อ่าครับ
อ๋อครับ ก็โอ้วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้วันละห้าร้อยห้าร้อยก็ห้าสามสิบห้าห้าหมื่นห้าต่อหนึ่งต่อหนึ่งเดือนนะฮะทำอันนี้อย่างเดียว
ครับครับ
ก็หลังจากนั้นก็ขายเป็ด เนื้อได้อีกอ่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับใครอยากลองนะอยากลองก็ลองลองเลี้ยงเหมือนพี่เอกได้เลยครับ อ่าขอบคุณพี่เอกครับ
ครับครับ
อืม